ครับสวัสดีครับผมคือคนที่ติดรถ และผมก็ไม่สามารถออกไปจากรถได้ เพราะผมติดรถ พอผมติดรถผมก็ไม่รู้จะออกไงผมก็เลยขับไปต่อเลย ไว้อะไรครับเนี่ย เอาละผมก็สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับแมปที่มีชื่อว่า V ซี Vehicle นะครับผม Vehicle Legend นะครับผม ซึ่งเป็นแมปรถนะครับผม นี่ตอนนี้ผมจะ ไปแข่งรถกันเลยนะครับผมซึ่งแบบนี้มันก็โคตรจะ เก็บตังค์ซื้อรถอย่างเดียวเลยนะครับผม ซึ่งผมจะเอาไปตัดแต่งหรือแต่งสีสักหน่อยนะ แล้วมาแต่งคันไหนแฟ อ๋อ อันนี้มันจะเริ่มต้นไปแข่งกันเลยดีกว่าไม่ต้องไปแต่งแล้วนะทุกคน ไปเลยไปเลย มันก็จะมีเส้นชัยตรงนี้นะครับทุกคนเราลองเข้าไปดู โอเคเอาแบบ easy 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 ข่าวโบข่าวเบก่อนนะครับทุกคน easy easy ไปเข้าไปเลย เฮ้ยทำอะไรวะ เอ้ยรถติดรถติด เอา เอา อะไรวะเนี่ย พ่นไว้ก่อนละกันนะทุกคน พ่นยางเลย ตอนรถตกแล้วเปิด เชื่อ ผมก็ที่หนึ่งเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนี้แล้วไปที่อื่นดีกว่านะครับทุกคน มันไม่มี player อุ้ยตรงนั้นไงอุ้ย เอาเลย easy easy เว้ยเอ้ย highway race นะครับผม ก็ race L about speed and อ๋ออันนี้เป็นแข่ง speed มาเลย มอน เบิ้ล เดี๋ยวผมจะกินน้ำมันให้ดูเลยเดี๋ยวนะครับ บีบแต่ไปหน่อย เพื่อความสะใจ และดัง ไอ้เดี๋ยวจะไปถึง นะทุกคน ไปเลย ไป ครับไปครับ ไปครับ อันนี้ ทำอะไรอ่ะ โอ้อย่างเท่ โอ้แล้วมันก็ ก็คือ ว่า ก็คือแบบ โคตรจะเท่นะครับทุกคน ทำไมกูหลงตัวเองได้ขนาดนี้วะเนี่ย ครับทุกคน เอาต่อ เอาต่อก็จะ ถอยหลังไปเลย เอาเลยเข้าไปในคลิปกันเลย เอามันไปกันแล้วเหรอ ผมมัวแต่เล่นในขณะที่ทุกคนไปกันหมดแล้ว มีมอไซค์จะมาแข่งเหรอจ๊ะนักชาย มอไซค์นักชายจะสู้พี่ได้เปล่าก็พอดีรถพี่เท่เกินดิน้องชาย อ่ะเฮ้ย รถกูมันเท่อะไรขนาดนี้ ก็คือแบบมันเปิดฝากระโปรงได้ด้วยนะครับทุกคน เอาแล้วมันปิดไงฟะเนี่ย เอาปิดได้แล้ว ก็สเปคบาร์ อ้าวมาแล้ว ไม่ใช่ปิดแค่ ครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ้ยผมเคยก็ดีไอ้ที่หายเลย แพ้แน่เลยอ่ะ โอ้โหวันนี้จะได้ที่เท่าไหร่ ไป โอเค ไม่เป็นไรเรื่องเดียวเดี๋ยวมันได้ โอ้ เยี่ยมที่สี่เราพวกเขาไม่เลยครับทุกคน เอาไปเลยเคเบิล เคเบิล เคเบิลยังไม่หมดไปต่อได้อีก อะไรวะเคเบิลพุ่ง speed ทุ่งทะยานนะ ได้ที่3นะครับทุกคนก็ได้ตังค์ตั้ง 24,500 เคส มันจะมีอีกไหมนี่ แต่ว่าต้องรออีกคนนี้ แล้วมันออกยังไง อ๋อกด F F ออก F ออกแล้วก็เข้าใหม่ อ้าวมาแล้ว ช่วงออก speed นี่แหละ เร่งไปเลย เดี๋ยวไอ้เจ้านั่นมัน เดี๋ยว เรียนติดร้ายครับ อน ดันไปก่อน รถแรง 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 ก็ท้าทีปลอบใจ ไป แอคเหรอ คิดว่ามอไซค์มันเท่เหรอ คิดว่ามอไซค์มันเท่เหรอ โอเค ก็พาไปซิ่งรถสักหน่อยละกันนะผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ โอเค แล้วเนี่ยคืออะไรอ่ะ ลองดูสักตาแล้วกันนะครับทุกคน ทุกคน เลยป่ะ มันก็จะเป็น ทางโค้ง อ๋อ ดูเหมือนจะเลี้ยวเข้าซอยอะไรหรือเปล่า แข่งดริฟต์อะไรเนี่ย แม่งขึ้นทางสะพานได้นะ จะทำสถิติแบบผมไม่เกิน 100 ไปเลย โอเค ถ้าแม่งมีมาทีโค้งทีเดียวนะ ผมว่าผมไม่รอด เอ้ย โอเค โอ้ไม่นะ โอ้อันนี้ก็แคบเกิน โอเค ผมจะต้องจอดหน่อย เพื่อเส้นทางสู่ชัยชนะ นะ โอ้ว้าว ว้าว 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 อ้าว ด่านท้ายอยู่เนี่ย อ้าว มีด่านท้ายด้วยเหรอเนี่ย โอ้ เส้นชัยเลย นอกกรอบ ได้ออกนอกกรอบ โอเค เอาดี ไปเลย ไปไซชนะ ไซชนะ ไป ก็โคตรจะมันโคตรเลยนะครับผม ใครที่อยากจะเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป โอเคแล้วผม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม ติดรถ ไม่ใช่ กด Subscribe กด เอ้ย ไม่ใช่ กดแชร์ กด Subscribe เอ้ย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เอาล่ะ จะพุ่งลงน้ำกัน สวัสดีครับผม แล้วเจอกัน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ทำไมล้อไม่จม เดี๋ยว เดี๋ยว อะไรครับนี่ อ่ะ ติด ติด